ชุดก็จะมีชุดนี้นะครับซึ่งเป็นชุด rare เมื่อสมัย2ปีที่แล้วนะครับใครที่ ID ไม่ถึง2ปีเนี่ยผมว่าไม่มีนะฮะเหมือนกับแบบ สวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮาวิล่าเนาะกับเกม NewMiniBattle นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ID ที่จะขายนะครับก็เป็นของคนเขาฝากขายเนาะเดี๋ยวเรามาดู กันในตัวละครนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ผมว่าพอดีพอดีเลยนะครับตัวนี้ราคาพอเหมาะนะครับ มานี่นะครับ ตัวนี้นะครับพลัง 801,000 นะครับผมว่าเล่น ด่านเมืองท้องฟ้านี่ได้ถึงด่าน วังบนหิมะได้เลยนะครับแต่ว่ามันต้องไปเยอะหน่อยเนาะแต่ตัวเนี้ยโดนตีก็มันก็เข้าอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ใช่ว่าลงคนเดียวนะ โอเคนะครับในตัวละครมีอะไรบ้างดูชุดก่อนแล้วกันนะครับ ชุดก็จะมีชุดนี้นะครับซึ่งเป็นชุด rare เมื่อสมัย2ปีที่แล้วนะครับใครที่ ID ไม่ถึง2ปีเนี่ยผมว่าไม่มีนะฮะเหมือนกับแบบว่าไม่ถึง ID อยู่มาไม่ถึง2ปีอะนะครับไม่ทันชุดนี้แน่นอนนะครับก็คือว่าสมัยเนี้ยไม่มีนะฮะไม่มีขายนะฮะลองดูในตัวละครของเพื่อนๆนะครับนะชุดพวกนี้นะครับ ชุดพวกนี้อาจจะมีนะฮะอันนี้ก็เป็นชุดแจกเนาะอันนี้ก็เป็นชุดเริ่มต้นนะครับชุดนี้ก็เป็นให้ซื้อนะพวกนี้นะฮะ ชุดนี้ไม่มีนะครับ นี่นะครับอย่างที่หนึ่งก็คือมีชุด rare ชุดนี้แล้วนะผมว่า rare นะใครที่ว่าไม่ rare ไม่รู้แหละนะครับ หรือว่า ID ของคนเวลเยอะๆในเซิร์ฟคุณก็อาจจะมีนะครับถ้าเกิดว่าเขาเล่นมานานนะครับ ต่อมานะครับก็ ธาตุ3นะครับนะอย่างที่ดีก็คือมีธาตุ3ครบแล้วนะครับไม่ต้องหลอมเพิ่มนะครับ อย่างที่2นะฮะ เครื่องประดับเรามาดูเครื่องประดับกันต่อดีกว่านะครับก็คือว่าเครื่องประดับอันบนนี้เป็นเครื่องประดับไข่มุกนะผมเลือกเครื่องประดับไข่มุกแล้วกันนะครับซึ่งหายากในด่านเมืองที่หายไปเนาะกว่าจะ drop ได้นี่ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับสำหรับคนที่ เขาเรียกว่าไม่เติมนะครับแต่เครื่องประดับชุดนี้มันมาเป็นชุดให้เติมอยู่นะครับก็คือ 2,000 เพชรนะครับผมนะจะได้ทั้งเซตเลยนะฮะ มันจะมีอยู่ในกิจเติมถัดจากเติมครั้งเดียวนะครับนะช่องที่2นะฮะ หรือว่าอยู่ในกิจเติมครั้งเดียวนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีเครื่องประดับอมตะนะครับ สุดจัด ปั้นต่ออีกนิด พิชิตแน่นอนนะครับคุณผู้ชมเครื่องประดับมังกรก็มีนะครับอันนี้นะฮะถือว่าใช้ได้นะครับในราคาประมาณนี้นะครับราคา 2,000 บาทเองนะครับผมนะ ใช้ได้เลยนะครับ โอ้แล้วดูชุดมีชุดสไปเดอร์แมนเดี๋ยวเราไปดูชุดนะฮะอันนี้เป็นลูกแก้วนะครับลูกแก้วก็เวล7หมดแล้วนะครับผมนะต้องบอกว่าตัวนี้อยู่กิลเซิร์ฟ1นะครับ เขา war guild กันบ่อยนะครับได้ลูกแก้วแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับถ้าอยากจะไป war guild กับเขานี่ก็ตัวนี้ก็น่าจะไปได้อยู่นะครับจัดทีมไปเนาะ มีเซตไอออนด้วยนะฮะชิ้นส่วนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนว่ามีอะไรบ้างผมอาจจะจำไม่ค่อยได้เยอะนะฮะ ก็น่าจะมีของไอออนแล้วก็ หมอสนามนะครับแล้วก็นรกนะครับผมนะถ้าเราอยากได้อาวุธชิ้นส่วนอาวุธเพิ่มก็เติมเพิ่มได้นะครับผมก็คิดว่าตัวนี้เขาก็น่าจะเติมมาอยู่แหละนะครับ เติมมาพอประมาณนะครับผมนะ ต่อมาดูชุดต่อนะครับเป็นชุดเซ็ตเนาะ ใช้เมาส์เลื่อนไม่ถนัดนะครับ อันนี้เป็นชุดสไปเดอร์แมนผมก็คิดว่ามันมาเมื่อสมัย2ปีที่แล้วแล้วเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ยังจะมีให้แจกหรือว่ามีให้ซื้ออยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ราศีตุลนะครับชุดนี้เนาะ โอ้อันนี้2ปีที่แล้วนี่ฮิตมากนะครับ แล้วผมกลับมาเล่นเซิร์ฟเนี่ย ผมก็เห็นมีอยู่นะราศีตุลแต่ว่าไม่รู้ว่ามันแจกหรือว่ามันให้เติมนะครับ แล้วก็ราศีมังกรตัวนี้แจกนะครับเพิ่งที่จะมีการอัปเดตนะครับอัปเดตกิจกรรมที่ว่าล็อกอินต่อเนื่องนะครับมาให้เราได้รับชุดราศีมังกรเนาะอันนี้เขาได้รับเมื่อ2ปีที่แล้วแล้วนะครับนะต้องบอกว่า ID นี้เก่ามากๆนะครับผมนะแล้วก็ชุดนี้ผมไม่แน่ใจว่ามาจากกิจกรรมหรือว่ามานานแค่ไหนนะฮะชุดนี้ผมไม่รู้จัก <laughs> เพิ่งจะมาเล่นเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟนอกนี่แหละนะครับ ก็ถือว่ามีชุดประมาณ6ชุดนะครับผมไม่ใช่ชุด <laughs> ราศีกุมก็มีเคยเห็นชุดนี้กันไหมครับตอนที่เราจะโหลดเกมมามันจะอยู่ที่ปกเกมของ NewMiniBattle นะครับก็ชุดนี้ เมื่อก่อนนี่บอกเลยว่าอยากได้มากต้องเติมนะฮะ เขานี่ก็มีนะครับผมนะชุดนี้ก็มีก็คือแบบ สุดยอดอะราศีมีราศีกุมราศีตุลนะครับราศีมังกรนะครับอันนี้ชุดพิทักษ์ผู้พิทักษ์ เป็นชุดสไปเดอร์แมนว้า สุดยอด นะครับผมใครที่แบบบ้าพลังอ่ะเงาไปเถอะนะครับ <laughs> แต่สวยจริงนะฮะชุด6ชุดอะราคา 2,000 บ้าหรือเปล่าเติมมาขนาดไหนนะฮะต้องเติมบ้างแหละนะครับนะบางคนเล่นมาผมคิดว่าถ้ามาถึงพลังเท่านี้อาจจะเติมเกินถึง 5,000 นะครับ บางคนเลเวล1ถึง40อ่ะเอาง่ายๆคุณผู้ชมครับเติมยัดจะเป็น 4-5,000 แล้วมั้งครับพลังยังอยู่แค่ 2-3 แสนแต่มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าเอ้ย อยากจะเติมให้โหดด้วยตัวเองหรืออะไรยังไงเนี่ยแต่อันนี้เขาไม่มีเวลาเล่นนะครับเขาก็เลยขายเนาะ ซื้อไปเปลี่ยน ID เล่นจบนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรมากมีธาตุ3นะครับผมสัตว์ S นี่ผมคิดว่าต้องเติมปั้นซื้อสัตว์ S สักหน่อยนะฮะเป็นสัตว์มังกรนะครับ จะได้เป่าน้ำแข็งช่วยเล่นได้เนาะในไม่มีอะไรมากสำหรับตัวนี้ถ้าจะให้ผมแนะนำก็คือปั้นแค่เติมปีก SP เพิ่มนะครับแล้วก็หาสัตว์เลี้ยง มังกรเพิ่มนะครับแค่นั้นเองนะฮะสองอย่างแค่นี้เองเครื่องประดับก็ เนี่ยครับอย่างที่เห็นเต็มนะครับเราก็ไปลงด่านหาได้กับเวลเยอะๆได้อยู่แล้วนะครับเราก็เอาตัวนี้ไปเลยนะครับไปลงได้เลยแบกเวลน้อยก็ได้อะไรก็ได้นะครับเวลาที่เขามีอะไรให้ช่วยในกลุ่มในเพจเนาะ ยังรอนะครับคุณผู้ชมแต่งงานกับใครวะเนี่ย โอ้โหอันนี้ก็เปิดหมดนะครับ เปิดพอใช้ได้ แต่อันนี้พลังเยอะที่สุดอันนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนทันรับหรือเปล่านะ มีอะไรอีกอิสริยพรก็ใส่นะฮะใส่ครบ1 2 3 4 5 6 6 ช่องนะครับผมนะชิ้นส่วนก็จะมีของไอออนแล้วก็นรกอันนี้ผมพูดไปแล้วหรือยังวะเนี่ย ใช่แล้วก็ต้องถ้าอยากได้ชิ้นส่วนอาวุธอื่นนะฮะก็แค่เติมอาวุธเพิ่มนะครับปีกแล้วก็สัตว์เลี้ยงแค่นี้เองนะครับคุณก็โอ้ยยาวๆนะครับ ID นี้ ยาวๆนะครับ ชุดแรนะครับแบบหายากนะคือผมมาเล่นใหม่ เซิร์ฟเนี้ยนะครับชุดนี้ผมหาที่จะซื้อนะผมหาไม่มันไม่ขายอ่ะโอ้โหไม่งั้นผมซื้อไว้แล้วนะครับมันเป็นชุดที่ผมฮิตเมื่อก่อนใครที่ติดตามผมตอนผมเป็นพรีเซนเตอร์เกมเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับ น่าจะเข้าใจนะฮะ ช่วงนั้นสาวๆ FC เยอะนะฮะช่วงนี้หายนะครับผมนะกลับมาใหม่ก็ ไม่อยู่กันหมดแล้วนะครับเอาง่ายๆว่า ID เนี้ยคืออยู่อ่ะนะฮะแบบโอ้โหแม่งมีชุดนี้ให้เห็นนะฮะผมภูมิใจมากที่ยังได้เห็นมันนะฮะผม มันไม่มีใครใส่ให้ดูเลยนะฮะส่วนใหญ่ก็ไปใส่เซ็ตชุดเซ็ตบังไว้หมดนะครับผมนะ โอเคเนาะตัวนี้ก็นะครับราคา 2,000 ใครรับไปก็ปั้นต่อแค่นั้นเองนะฮะคุณสบายเล่นได้สบายนะครับ เมืองท้องฟ้านี่ผมเคยเห็นพลัง 800,000 ไปถึงจนเมือง หิมะบนสวรรค์นะเมืองนี้นะครับเดี๋ยวผมจะติ๊กให้ดูเนาะ ตอนนั้นผมไปกับพลัง2 ล้านนะครับ ก็พลัง 800,000 นี่ยังยืนอยู่ได้นะครับนะยืนอยู่แบบสบายๆนะครับไม่โดนอะไรแต่ว่าคุณจะไปเล่นคนเดียวไม่ได้นะครับ ก็น่าจะมาถึงด่านเนี่ยครับหิมะบนสวรรค์เห็นไหมตรงเนี้ยนะครับที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยไปกับผมนะ3คนผมพลังแค่เอาตัวนั้นไปก็พลัง 900,000 กว่ามั้งครับ แล้วตัวนั้นตัวที่ไปด้วยก็มี 800,000 แล้วก็พลัง2ล้านไปด้วย ก็ให้พลัง2ล้านนั่นแหละยิงนะครับส่วนพวกผมก็ยืนให้บอสตีอย่างเดียว <laughs> ซึ่งตีมันไม่เข้านะครับนะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในกระเป๋านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ระบบหุ่นยนต์อะไรก็มีนะครับพอได้นะครับพอใช้ได้นะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับสำหรับหุ่นยนต์เดี๋ยวมันมีกิจกรรมมาแจกอยู่แล้วนะครับ สัตว์เลี้ยงเอสเขาก็มีนะครับแต่ว่ามัน ต้องหาสัตว์เลี้ยงมังกรนะครับที่มันดีกว่านี้หน่อยนะฮะ แต่ว่าก็มีแค่นี้ก็โอเคนะฮะเราก็สามารถอัพได้แล้วเวลาเราได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่เนี่ยเราก็สืบทอดพลังไปได้นะครับโดยที่เราจะไม่เสียอะไรเลยพลังเราก็ไม่ลดนะครับ ในกระเป๋า โอ้โหอัญมณีเพียบเลยนะฮะ แก้วปีศาจนะครับ ก็น่าจะใส่แล้วแหละนะครับแค่รออวยพรอาวุธถึงนะฮะแล้วมันจะเปิดช่องให้เราใส่นะครับ บัตรเปลี่ยนชื่อมี4ใบนะครับ ตั๋วลงท้าทายนะครับ เหรียญที่ดองไว้มี อันนี้เหรียญสัตว์ขี่ปะเนี่ย แล้วก็เหรียญหมุนวงล้อนะครับ ลูกเต๋านะฮะ ตั๋วลงนะครับ ในกระเป๋าก็ปกตินะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีของไว้อัพพลังภายในนะครับ ซึ่งใครที่ถ้าซื้อไปเนี่ย จะไปปลดพลังภายในก็ต้องเติมปลดได้นะครับ พอได้นะครับ ตัวนี้คือลงเล่นได้เกือบทุกด่านนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะแบบไปด่านจัดทีมเดินทางไกลก็ โอ้โห ผมว่ามาได้ถึงด่านตรงเนี้ยนะครับซากศพทะเลทรายอ่ะ หุบเขาเผาไหม้นี่ หุบเขาเผาไหม้นี่มันก็แค่ใช้พลังเห็นไหมครับว่า 900,000 ถ้าเรามากับพลังอื่นมากับคนอื่นเราก็เล่นได้นะครับ ปกติผมก็พลังที่ผมเอามาเล่นทำคลิปก็ล้านก็ยังมาได้สุดแค่นี้นะครับคือมันไปต่อไม่ได้นะครับมันดูดิถ้ามาถึงตรงนี้โอ้โหแบบ ไม่มีใครอาจจะไม่มีใครผ่านจากตรงนี้ไปได้มั้งครับก็คิดดูแล้วนะตอนที่ผมทำคลิปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามีคนผ่านไปหรือยังก็โหถือว่าเล่นได้เยอะนะครับหลายด่านมาก เมืองท้องฟ้าก็ไปได้สบายนะครับตีสัตว์ก็โอ้สบายนะครับนี่ลงเองนะครับผมลองเอาตีดูแล้วนะครับสบายนะครับเวลามีกิจกรรมมาเราก็ลงคนเดียวได้ไม่ต้องไปง้อใครก็ได้นะครับผมนะ สบายสบายนะครับกิวนี่โอ้โหไม่ต้องถามว่ากิวนี่เล็กหรือใหญ่นะฮะ ธัมโมเลยนะครับผมนะธัมโมนะฮะธรรมะธัมโมเลยแหละกิวนะครับ กิวเซิร์ฟหนึ่งนะครับไม่ต้องถามว่าดูนะฮะดูเอาดูเอานะฮะดูเอา นี่นะครับ2 ล้านนะครับผมนะพี่ยุทธอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ถ้าซื้อตัวนี้ไปก็อาจจะได้เล่นกับผมบ่อยขึ้นนะครับเพราะว่า ผมก็มี ID อยู่ของส่วนนี้นะครับนี่2.3 ล้านนะครับโอ้โหเกือบ2.4 ล้านแล้วฮะตัวนี้ อันนี้โหดจัดนะครับไม่ต้องถามราคานะครับ 20,000 น่าจะถึงนะ <laughs> แต่ว่าเราเอาตัวนี้ไปปั้นเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับเล่นได้ทุกด่านอยู่แล้วนะครับก็พอได้นะครับสบายๆนะฮะโอเคนะผมนะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมด้วยนะครับผมนะผมก็จะทำคลิปสอนมือใหม่บ้างนะครับกิจกรรมบ้างลงด่านบ้างอะไรบ้างนะครับก็ ใครที่ไม่ได้ดูคลิปนะครับผมนะกดที่ช่องแล้วก็เข้าไปที่ playlist เนาะจะมีระบบอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงมุมยิง90สอนด่านต่างๆมากมายนะครับใครที่ไม่ได้ไปชมเนี่ยก็ลองกดดูนะฮะแล้วก็เวลาจบคลิปเนี่ยผมก็จะมีคลิปทิ้งไว้ใต้คลิปเพียง2คลิปเองนะฮะซึ่งมันก็ไม่ได้เห็นมากขนาดนั้นนะครับ ก็กดเข้าไปชมได้นะครับนะผมก็จะสุ่มคลิปให้เนาะตอนท้ายคลิปนะครับผมนะ แน่นอนว่าเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยเขาอยู่มานานนะครับ เซิร์ฟหนึ่งนี่โอ้โหสมัย2ปีที่แล้วเหมือนกันนั่นแหละนะครับไม่อยากจะพูดถึงนะฮะมันนานนะครับผมไม่รู้ว่าจะบอกยังไงมันนานมากนะครับนานมาก ราชานะครับ ราชาแห่งความนงนานนะครับผมนะอยู่เกมนี้มานงนาน โอเคนะครับผมนะ ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับผมนะบ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะมีอะไรดีๆก็ ออกมาบอกมาเล่นมาคุยกันได้นะครับ กลุ่มแชทผมก็มีเนาะแล้วก็มี กลุ่มนะครับ NewMiniBattle Thailand ใครที่ยังไม่ได้เข้านะผมก็จะโพสต์บ่อยนะครับนะโพสต์บ่อยแล้วก็ทำคลิปลง YouTube ด้วยนะครับ2อย่างนะครับผมนะฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย